เปิดบ้านหนุ่มกะลา สุดอลังการที่ซื้อตามความฝันจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง เรียกได้ว่าเป็นข่าวช็อกวงการในขณะนี้เลยนะครับคุณผู้ชม หลังจากที่นักร้องหนุ่มกะลาได้ออกมาเปิดใจว่าตนนั้นเตรียมหย่ากับภรรยาหรือคุณจูนนะครับ ซึ่งเป็นคู่ชีวิตที่คบหาและแต่งงานอยู่เคียงข้างกันมานานกว่า ยี่สิบเจ็ด ปี หลังตกเป็นข่าวนักร้องเสียงนุ่มพาเมียน้อยเที่ยวญี่ปุ่นทับรอยเมียหลวง จนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโซเชียลขณะนี้ โดยล่าสุดนะครับหนุ่มกะลาก็ได้ไลฟ์สดชี้แจงผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่าจากข่าวที่เกิดขึ้นนั้นและสถานการณ์ที่เกิดขึ้นขอโทษแฟนเพลงต้นสังกัดและครอบครัวขอโทษที่ทำให้ผิดหวังและทำให้ทุกคนเสียความรู้สึกจากสิ่งที่เกิดขึ้นขอน้อมรับความผิดทั้งหมดไม่มีคำแก้ตัวพร้อมกับประกาศยุติชีวิตคู่ ยี่สิบเจ็ด ปีสำหรับหนุ่มกะลานะครับก็ถือว่าเป็นนักร้องสู้ชีวิตคนหนึ่งของวงการเพราะก่อนหน้านี้ตัวเขานะครับเคยอาศัยอยู่ในชุมชนแออัดมาก่อนและมีฐานะยากจนมากๆก่อนที่เจ้าตัวนะครับจะประสบความสำเร็จจนมีบ้านหลังโตสุดอลังการเป็นของตัวเองโดยหนุ่มกะลานะครับมีบ้านทั้งหมดสี่หลังและหลังนี้นะครับก็เป็นหลังใหม่ล่าสุดมีขนาดใหญ่โตกว้างขวางสีเทาเข้มสไตล์โมเดิร์นซึ่งสาเหตุที่เขามีบ้านหลายหลังนะครับก็เป็นเพราะว่าต้องการที่จะทำตามความฝันในวัยเด็กของตัวเองเนื่องจากว่าเมื่อก่อนนั้นเขามีฐานะยากจนและอาศัยอยู่ในชุมชนแออัดแถวตลาดพระประแดงส้วมก็ไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ไม่มีจึงทำให้ตนนั้นอยากจะมีบ้านดีๆสวยๆอยู่ส่วนสาเหตุที่ซื้อบ้านใหม่ในหมู่บ้านแห่งนี้ก็เป็นเพราะว่าอยู่ติดกับห้างและเขาก็ชอบเดินห้างมากนั่นเองครับโดยการตกแต่งภายในบ้านนะครับเน้นความเรียบหรูจากเฟอร์นิเจอร์สีเทาครีมขาวและกระเบื้องลายหินอ่อนซึ่งต้องบอกเลยว่านะครับซื้อและจัดตามหลักฮวงจุ้ยทุกซอกทุกมุมเริ่มตั้งแต่ก่อนจะซื้อก็เอาบ้านเลขที่ไปให้สินแสช่วยดูและพอซื้อเสร็จก็ให้สินแสเข้ามาช่วยดูก่อนว่าต้องทำอย่างไรตกแต่งอะไรเพิ่มบ้างนอกจากนี้นะครับภายในห้องนอนก็ได้ตกแต่งแบบเรียบง่ายแต่ก็แฝงความหรูและความเท่ใช้สีดำเงาเป็นหลักมองดูสวยเก๋น่านอนไปหมดทุกมุมสมกับเป็นบ้านหรูราคาแพงเลยทีเดียว